ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเก็บอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวน้อง อีโวไกอานะครับผมตัวละครที่หลายๆคนมารอนะครับผมก็ น้องเท่นะเออถ้าน้องเป็นตำนานหรือว่าน้องเป็นเอ่อใส่ costume น่าจะเท่กว่านี้นะครับ แต่ดูทรงแล้วก็ เอาจริงๆไปลองเล่นมาน้องก็ไม่ได้โหดมากนะครับ แต่ว่าเฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะครับมา ไปดู skill ของน้องกันก่อนนะครับ skill เมื่อ ตกไปยัง landmark ของฉันนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนกุหลาบนะครับผม ในหนึ่ง turn เนี่ยสามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันสร้างได้สูงสุดถึงสี่ดินแดนนะครับ อ่าไม่ได้ใช้ได้หนึ่งครั้งคือหนึ่ง turn เนี่ยสามารถสร้างได้แค่หนึ่งดินแดนนะครับ สร้างได้สูงสุดสี่ดินแดนนะครับ ดินแดนกุหลาบคือนะครับ คือเมื่อเรายืนอยู่บนดินแดนกุหลาบนะครับการโจมตีการบังคับย้ายการขโมยนะครับเอฟเฟกต์อันตรายนะครับรวมถึงการกักขังนะครับจะไม่มีผล สี่ครั้งนะครับก็คือป้องกันสี่ สี่ครั้งนั่นเองนะครับ แต่ตัวเนี้ยพวกเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ย ถ้าไปโดนเยอะๆนะครับก็น่าจะน่าจะหลุดเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนพวก มีดปลาเรียกดาวกระจายนะครับมีดปลาเรียกดาวกระจายก็จะโจมตีหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ติดเอฟเฟกต์หนึ่งครั้งนะครับโดนสองครั้งเนี่ยก็หายไปแล้วสี่ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่พวกกันโจมตีนะครับมันก็ช่วยได้นะครับ และยิ่งถ้าใส่โล่ไปอีกนะฮะตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเรืออวกาศโล่ <laughs> เออเราก็ใส่เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศไปก่อนนะครับจริงๆเนี่ยเราก็ใช้เป็นเรืออวกาศโล่ก็ได้นะครับผมก็ถือว่าน่าจะโอเคนะ เราก็ใส่เป็นหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับอีกอันนึงก็ใส่แกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับอันนี้ก็ น่าจะทำมาสำหรับ อีโว ไกอา เลยนะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไปลองเล่นมามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและอีกอันนึงนะครับก็เป็นหลุมดำย้าย dimension นะครับผมก็ใส่อยู่ประมาณนี้นะไม่รู้จะโหดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม เอาละเจอกับโอ้โหเจอกับดาร์คซิสมา ขอเปิดก่อนละกันนะครับแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ถ้าใครที่จะเล่นดาร์คซิสเนี่ย เออเราไปเล่นหนูยิ้มไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> มา ฮึบ skill อันนี้ออกค่อนข้างบ่อยนะครับผม เทคนิคการเล่นดาร์คซิสอ่าเจอกับดาร์คซิสนะครับถ้าเปิดก่อนเราพยายามสร้าง landmark ไว้ให้เยอะๆนะครับให้ให้กระจายนะฮะ โอเค โอ้โห skill ย้ายกลับเมืองไม่ออกนะฮะ เต็มที่เลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อืม
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ
โอเค เขาน่าจะเล็งสร้างแถบนี้ทั้งหมดนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้
ขยายสามขั้นสำเร็จ
โอเค แจ๋ว
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ไปด้านหน้าครับ
สามขั้นสำเร็จ
เออ นั่นแหละ นี่ไง ฮึบ โอ้โห skill สร้าง landmark ไม่ติดครับ โอเค skill บังคับย้ายติดนะฮะ
สอง
ฮึบ สี่สิบห้า เอ็ม
ตาฉันแล้ว
โอเค ด้านหน้าครับ
เก้า ขึ้นรถไฟใต้ดิน สามสร้างอาคารที่จะเปิดได้
ฮึบ อืม ผมเลือก แถบนี้แล้วกัน คือเอาตรงๆนะไม่รู้จะไปไหนไงตอนนี้ ฮึบ โอเค skill บังคับย้ายออกนะครับตอนนี้ ฮึบ ฝ่ายตรงข้ามยังมีป้องกันอยู่นะ ฮึบ ยังไงเขาก็ต้องติดตัวนั้นอยู่แล้ว อ้าว ไปเลยครับผม โอ้โห คือถ้าเกิดว่าเราใส่หลุม อ่า เราใส่ตัวแกนแม่เหล็กตัวนี้มานะครับ มันก็อาจจะทับกับ skill ตัว บังคับย้ายนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ใช้ได้นะ เออ มา ลองอีกสักตาสองตาแล้วกันนะครับ เอาล่ะ เจอกับสายโจมตีที่แท้ true เลยนะ มา เนี่ย โดนเปิดก่อนด้วยนะครับ โดนเปิดก่อนเนี่ยโคตรเสียเปรียบเลยนะครับ
สร้างเมืองใหญ่
ฮึบ แต่เราต้องพยายามสร้างเมืองไว้ให้เยอะๆก่อนนะฮะ
สิบ
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปยังพื้นที่หัวมุมผมออกนะ เพราะฉะนั้นผมจะกลับมาพื้นที่ของตัวเองนะครับ เพื่อลุ้น skill สร้าง landmark และย้ายนะฮะ อู้ออกด้วยนะ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทีนี้ผมจะพยายามไปยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ พยยืนยืนอยู่พื้นที่กุหลาบนะฮะ ฮึบ skill เลือกย้ายไปยังหัวมุมผมออกอีกนะฮะ ฮึบ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทีนี้ไอ้ดินแดนกุหลาบอ่ะมันต้องไปเหยียบแลนด์มาร์กอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แบบว่าสร้างแลนด์มาร์กแล้วมันสามารถออกได้เลยนะครับมันจำเป็นจะต้อง ไปเหยียบแลนด์มาร์กอ่ะเออ โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคมา เฮ้ยเดี๋ยวกดคุกกี้แล้ว มา เอาละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ด้านหลังไปทำลายโล่ไปก่อน
double สิบสอง
ฮึบ โอ้โหไม่ออกครับ แต่ต้องยอมรับนะครับไอ้ skill สร้างอะ skill สร้างเขาออกดีมากเลยนะ ผมเลือกไปตรงนี้ฮะเพราะถ้าเกิดว่า skill ไม่ออกผมจะเล็งทอยสิบสองได้ โอเค skill บังคับออกไหมอ่ะไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะครับแต่ skill ดูดออกนะครับ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์คสามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
นี่ไงล่ะดูดแล้วดูดอีกครับมา
ตาฉันแล้ว double สอง
ทีเรา merge อยู่ใช่ไหม
ใต้ดิน
ฮึบ ติดเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับโอ้โหหัวมุมออก คือดูดกระจายอะครับ ต่อให้ไม่ตัดอะก็อยู่ไม่ได้นะ เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
เล่นกับหลุมดำหัวมุมนะครับบอกได้เลยว่า โหดอยู่นะใช้ได้อยู่นะครับแต่จริงๆเนี่ยอยากได้อวกาศโล่นะครับยานใครมียานอวกาศโล่เนี่ยเอามาใช้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะอีกสักตาสองตาแล้วกันนะครับผมมันเล่นแล้วมันเพลินนะฮะตัวนี้นะครับ โอ้โหเจอกับน้องไก่ไก่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่ามาลอง skill นะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คือน้องไกอาเนี่ยเล่นค่อนข้างเพลินนะครับเพราะว่าไอ้ skill สร้างแลนด์มาร์กนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะมีโอกาสจ่ายห้าเท่าแล้วสร้างแลนด์มาร์ค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะครับผมนะฮะ แล้วก็ใน turn ของเรานะครับเมื่อเมื่อไปอะไรเมื่อยืเมื่อไปเหยียบแลนด์มาร์คของตัวเองเนี่ย มีโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามอีกนะครับก็ จริงๆมันก็มี skill ล้มในตัวนะครับแต่ผมว่ามันไม่พอไงเออกูว่ามันไม่พอ นี่นายจะจบวีคเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
นายจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ โอ้โห
สาม
ย้ายในแถวออกอีก โอ้โห อะไรครับเนี่ย
สามขั้นสำเร็จ
ฮึบ
ดับเบิลสิบสอง
ฮึบ
ไฟใต้ดิน สามารถเลือกอาคารที่จะ
โอเค
merge ได้
เลือกพื้นที่หัวมุมผมออกอีกนะ เรียกมาขังครับ ฮึบ
รถไฟใต้ดิน
เฮ้ย ตัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรกันครับนี่ โอ้โห นี่ skill สร้างผมออกอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
เอาละด้านหน้าไป เอ่อ ฮัลโหล โอ้โห เจ็ดสิบไม่ออก โอเค ไม่เป็นไรครับ ชิวๆไป
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
สอง
ฮึบ
ไฟใต้ดิน
ฮึบ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
แค่นี้ก็ตายแล้ว
ตาฉันแล้ว
แต่ว่ามันยังแรงไม่พอไง มันยังแรงไม่พอครับ ผมอยากได้ตรงนี้ ฮึบ นี่ skill ดูดออก skill บังคับย้ายออก แล้วก็ไปยังพื้นที่หัวมุมออกอีกนะ <laughs> คือ turn นึงอะครับ โจมตีไปเรื่อยอะจริงๆ ยิ่งใส่พวกตระกูลแกนแม่เหล็กอะบอกเลยว่าเล่นมันมากนะฮะ เล่นตัวนี้มันมากนะครับผม โอเค อีกสักตาสองตาเลยโอ้โห มันมากอะติดลม เอาละนี่แหละ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแพ้ทางนะครับ เพราะว่า บอกตรงๆว่าตอนเนี้ยผมไม่มี skill โล่นะครับ ผมไม่มี skill โล่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ยผมอยากได้เรืออวกาศโล่ไง เออ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันต้องใส่คู่กับเรืออวกาศโล่นะครับ ไม่งั้นน่ะมันจะไม่โหดไง โอเค ไปยังพื้นที่หัวมุมแม่งก็ออกบ่อยๆ อ่ะ
รถไฟใต้ดิน
ฮึบ ติดตั้งพื้นที่กุหลาบนะครับ ตอนนี้ หอเหินเดินอากาศออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สามารถเลือกอาคารที่จะ merge
ฮึบ คือมันเป็นตัวละครที่เล่นเพลินอะจริงๆ แต่ เท่าที่ผมใส่ของมาตัวนี้เนี่ยยังไงอย่างที่ผมบอกครับ ผมจะแพ้ทางนะฮะ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ผมจะไปเลงยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละนะครับ อ่า ผมจะยืนตรงโล่เลยนะ รู้สึก skill สร้างย้ายแล้วสร้างผมจะออกอีกใช่ไหม นี่ไง หอเขินเดินอากาศออกอย่างดีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ ไม่รู้จะกันตรงไหนแล้วเนี่ย คือเจอตัวเนี้ยผมว่าดีนะ ผมจะได้รู้ไงว่าไอตัวเนี้ยมันแพ้ทางนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ตัวผมเนี่ยมันไม่มีโล่นะครับ ต้องมีเรืออวกาศโล่เว้ย แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีหมวกป้องกันนะครับ เราก็ สามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามด้วย skill ย้ายได้นะ
สองแท่นสำเร็จ
อะไรครับเนี่ย
ป้องกันใช้การป้องกัน
เฮ้ย ฮัลโหล
ไม่นะ
ฮึบ
double สิบสอง
เฮ้ย skill หมวกไม่ออกเหรอ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
double สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฮึบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อื ม ด้านหน้าไป
สี่
โอ้โห ฮัลโหล
สร้างแลนด์มาร์ค
skill อย่างเหี้ยเลย มา คือถ้า skill ย้ายออกซะหน่อยนะ ก็จะดีมากนะครับ แต่นี้แม่งไม่ออกอะไรเลยเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาเลย เต็มที่
double สอง
เต็มที่เลยลูกพี่
แท่นสำเร็จ ขึ้นรถไฟใต้ดิน เก้า ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว
โอเค ฮึบ
double สิบสอง
อืม skill สร้าง land ผมออกนะครับ อ่ะ โอเค ฮึบ มานี่
สี่
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันก็ยังพอเล่นได้นะผมว่า
ฉันแล้ว
ฮึบ
double สิบสอง
อันนี้มันก็เมืองกูใช่ไหม อืม เอาเป็นตรงนี้ ฮึบ
double สอง
ตัวนี้สองร้อยกว่า เอ็ม นะครับ
ยอด
นี่ไง เล่นได้อยู่นะ
แลนด์มาร์คสามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
ฮึบ อืม ฮึบ
แค่สำเร็จแล้ว
ห้าไป นี่ไงเรา โดนไปกันก่อน อืม โอ้ skill เลือกย้ายออกด้วยนะ skill บังคับย้ายออกนะครับ ฮึบ
double สอง
เรียบร้อย ตายยังเขียดนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มันก็เล่นได้บอกแล้ว มันก็โหดอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าจัดจี้มาประมาณเนี่ยครับ ตัวผมเนี่ยมันจะแพ้สายหมอกนะครับ เพราะว่าผมไม่มีโล่เลยนะ อ่า ตัวนี้ไม่มีโล่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศตัวเนี้ยนะครับ เป็น เป็น อ่า ใส่เป็นแปนโล่มาก็ได้นะครับ ผมก็โหดอยู่นะครับ เป็นแปนเมืองคูโล่นะครับ มาอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสักตาหนึ่งนะฮะ โอ้โห เจอกับคาเลนเดี๋ยวนะ นี่ห้อง สิบ เอ็ม จริงดิ
ก่อนได้เล่น
อย่าบอกนะว่าคนเก่งๆมันไปเล่นห้อง ห้า เอ็ม กันหมดอะ
เปิดแลนด์สร้างเมืองใหญ่
มา ไม่เป็นไรนะครับ เออ น้อง น้องออโต้ไปแล้วครับ น้องไม่ใช่บอทด้วยนะ น้องไปแล้วครับผม น้องสุขิตไปแล้ว โอเค ฮึบ
double สี่
ลิงตรงนี้เลย ขอเมืองแพงๆไว้ก่อนนะฮะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
ฮึบ
merge ได้
อือหือ
ขยายสองแท่นสำเร็จ
skill ย้ายไม่ติดนะครับ
ตาฉันแล้ว double สอง
มา เหยียบเมืองตัวเอง ดูเลือด บังคับย้ายออกนะครับ สร้างแลนด์มาร์กย้ายออก ฮึบ skill ดูดกับ skill บังคับย้ายไม่ทับกันนะครับ ต้องบอกก่อน เอาละ เฮ้ย ตัดสี่สิบนั่นมันตัดดีจังวะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ดิ ผมใส่ตัดในแปลนยานมานะครับ มันตัดแปดสิบเนี่ยสามหมื่นครับ เล่นง่ายไหม นาทีกว่าๆโคตรง่ายเลย อีกสักตาหนึ่งนะครับ ขออีกตาหนึ่งแล้วกัน โอ้โห เพลินน่ะ โอเค เนี่ย เจอสายวิกนะครับผมไม่น่าจะไม่ไม่แน่ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า ถ้าเปิดที่หลังเนี่ยก็สู้ยากนะครับ มา
ต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
ฮึบ
double สี่ ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาละตอนนี้ นี่เลยผมสร้างดักไว้ตรงนี้เลยนะ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ เราเน้นสร้างแลนด์มาร์กไว้เยอะๆนะฮะ โอเค เลือกไปยังพื้นที่หัวมุมผมออกนะครับ ฮึบ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
นี่ไง แผนที่กุหลาบออกนะครับผมก็คือเป็น อ่า เวลาเราโดนโจมตีนะครับ มันจะป้องกันนะครับผม ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
อื ม อ่ะ ผมอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ไปไหนละ ฮึบ คราวนี้เนี่ยน้องก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ไม่แน่น้องอาจจะ
ใต้ดิน
จงใจมาตายเลยก็ได้นะ นี่ไง น้องมาสละชีพครับ
เจ๋งอะ
ฮัลโหล ไม่ออกเหรอ โอเค
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เออ ด้านหน้าครับ
สี่
ฮึบ มานี่ สร้างแลนด์มาร์กและเคลื่อนย้ายออกนะครับ โอเค ผมเลือก ตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดมา ไม่เป็นไรครับ เอาเลย ตอนนี้ผมยืนอยู่บน อ่า พื้นที่ป้องกันอยู่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาต้อง เขาต้องเรียกแน่นอน อ่ะ นี่เห็นไหม รอบมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ยอมสละชีพเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาเหยียบยันแดงกุหลาบเห็นไหม พื้นที่นะครับ มันจะหายไปนะครับ
ฉันแล้ว
ฮึบอะไรอะไรอย่ามา ฮึบ อืมมานี่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่าตัวนี้สร้างไม่ออกนะครับ skill ดูดออกนะครับแต่เขามีป้องกันนะฮะโอเค ด้านหน้าไป
ดับเบิลสิบสอง
skill บังคับย้ายออกนะครับ มามานี่มานี่เออ โอเคฮึบ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่าตอนนี้คือ skill สร้างผมยังไม่ได้ใช้ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
รู้สึก skill ย้ายกลับเมืองผมจะออกอีกนะใช่ไหม
ยอดตาฉันแล้ว
ฮึบเอาละด้านหน้าไป ฮึบ นี่ไงล่ะแปลงเป็นหุ่นไล่กาไปหนึ่งดอก อันนี้ skill ออกดูด skill ย้ายแล้วสร้างออกนะครับ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค สามารถเลือกอาคารที่จะเปิด
บังคับย้ายออกครับ skill คืออันเนี้ยฝ่ายตรงข้ามออกมาแล้วก็ยังบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามได้อีกรอบหนึ่ง ยังไงก็ตาย <laughs> ยังไงก็ตายครับเออ ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ ค่อนข้างโหดนะครับอาจจะไม่ได้โหดเวอร์เลยนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันโหดจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าติดตั้ง costume นะครับ costume เนี่ยไอ้เมล็ดพันธุ์กุหลาบเนี่ยแม่งน่ากลัวมากเลยนะถ้าเกิดว่าติดนะครับผมถ้าเกิดแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ติดมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าบงตรงช่วงนี้ซับจางนะครับผมก็เลยอ่าเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้รอมีรอมีทุนทรัพย์ก่อนนะครับหรือใครที่อยากจะสนับสนุนก็ได้เลยนะครับใต้คลิปนะฮะ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับใครที่ อยากจะซื้อขาย ไอ ดี ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับไม่มี ไอ ดี จะขายแล้วเว้ย นะครับผม แล้วก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับโดยรวมๆแล้วน้องไก่อาผ่านโอเคไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า